มาต่ออีกหนึ่งเรื่องดราม่าร้อนเช่นกันครับที่งานนี้เนี่ยทำให้นักร้องดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับถึงกับหัวเสียอีกแล้วฮะหลังจากเจออดีตเด็กในสังกัดนะครับเล่นเข้าให้แล้วด้วยการรับงานผิดกฎหมายแถมยังเรียกกระแสด่าค่ายโดยเจนนี่นั้นนะครับได้โพสต์ข้อความเดือดลงใน Facebook ส่วนตัวครับว่ารับงานโพสต์ผิดกฎหมายแล้วเขียนแคปชั่นเรียกยอดไลค์ด้วยการโจมตีค่ายแบบนี้ไม่น่ารักนะพร้อมต้องบอกในโพสต์ด้วยครับว่าใจดีแต่ไม่ทุกเรื่องนะคะออกจากค่ายไปแล้วควรให้เกียรติกันพูดถึงกันในสิ่งที่ดีเสมอไม่ใช่ไปรับงานเว็บพนันแล้วเรียกกระแสด้วยการด่าค่ายแบบนี้ไม่ควรค่ะขณะที่มีคอมเมนต์บอกครับว่าเห็นเหมือนกันงงว่าทำไมถึงกล้าเสียแรงที่เชียร์ซึ่งเจนนี่นั้นนะครับก็ตอบว่าผิดหวังมากค่ะแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นนะฮะก็มีแฟนคลับเจนนี่นี่แหละครับเข้ามาแสดงความเห็นอย่างมากมายนะฮะในทำนองที่ให้กำลังใจนักร้องสาวและก็ต่อว่าอดีตนักร้องในสังกัดคนดังกล่าวด้วยรวมถึงสามีหนุ่มอย่างยิวฉัตรมงคลครับคอมเมนต์บอกว่า FC คือคนสำคัญอย่าเอาความรักของเขามาหาผลประโยชน์แบบผิดๆยิ่งหลอกเล่นเว็บนี่หนักเลยคิดเอาเองนะซึ่งเรื่องนี้ครับเรียกว่าเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองกันต่อนะฮะเพราะเกี่ยวเนื่องกับการพนันซึ่งพ่อยิวนั้นก็พูดเหมือนกับตนเองนั้นมีข้อมูลจากแฟนคลับซึ่งเชื่อเหลือเกินครับว่าเรื่องแบบนี้น่าจะถึงมือเจ้าหน้าที่ในไม่ช้าครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ